ตอนที่ 225 กำเนิดตำนาน บัดซบ เมื่อเดธโอเมนที่สวมชุดเกราะหนังสีแดงเลือดหมูเห็นทีมของเอสไอเฟงหายตัวไปความโกรธก็เต็มดวงตาของเธอในทันที เธอสามารถสกัดกั้นทีมของเอสไอเฟงได้หากเธอมีเวลาอีก2-3วินาที จากนั้นเธอสามารถซื้อเวลาให้ทียางเทียเนรูทเลสสกายและกองทัพที่เหลือของพวกเขามาถึง ในเวลานั้นพวกเขาสามารถทำให้ทีมของเอสไอเฟงอยู่ในระดับใต้ดินชั้นแรกได้อย่างแน่นอน เธอน่าจะอยู่ที่ Beyond Domain Realm แล้ว ชิยางเทียเนรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อเขาเห็นลอร่าเครเดอร์ในการดำเนินการคิดว่าผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถดังกล่าวจะมายังโลกโบราณขนาดเล็กของเราซีโร่วิงสามารถบ้าได้หรือไม่ ไม่เหมือนเดธโอเมนชิยางเทียเนไม่ได้ตาบอดด้วยความโกรธดังนั้นเขาจึงสามารถประมวลผลสถานการณ์ด้วยจิตใจที่สงบในขณะเดียวกันการประเมินสถานการณ์ของเขาทำให้เขาสับสนอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm นั้นหายากเป็นพิเศษแม้แต่ในหมู่5 Great Super Guild พวกเขาเป็นเพดานพลังการต่อสู้ของ5มหาอำนาจ Super Guild พวกเขายังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ Five Great Super Guild มีตำแหน่งปัจจุบันได้ ในขณะเดียวกันตามความรู้ของเขาผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm ก็หายากอย่างไม่น่าเชื่อใน Greater Goddess Domain ผู้เชี่ยวชาญดังกล่าวจะได้รับการรักษาด้วยความเคารพแม้กระทั่งจากอำนาจเจ้าโลกต่างๆ หากอาณาจักร Beyond Domain เลือกที่จะเข้าร่วมพลังอำนาจพวกเขาจะได้รับตำแหน่งผู้บริหารหลักทันทีและเพลิดเพลินไปกับอำนาจที่เทียบได้กับผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาจะได้รับส่วนแบ่งของกิลด์บางส่วน โดยปกติแม้แต่พลังอำนาจที่หลากหลายก็ไม่เต็มใจที่จะส่งผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm ไปยังโลกโบราณขนาดเล็กท้ายที่สุดผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เป็นตัวแทนของพลังยับยั้งและรากฐานของกิลด์การมีอยู่และขาดไปของผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm แม้แต่คนเดียวก็สามารถส่งผลกระทบต่ออิทธิพลของอำนาจเจ้าโลกได้อย่างมาก ในเวลาเดียวกันกับที่ชิยางเทียเนกำลังวิเคราะห์สถานการณ์อย่างใจเย็นความโกลาหลก็เกิดขึ้นในหมู่สมาชิกของพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายคน ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร หลังจากทำลายปราการปีศาจแดงในการโจมตีครั้งเดียวเธอยังฆ่าสมาชิกหลักของดอกไม้แห่งบาปทั้ง730คนในครั้งเดียวเธอแข็งแกร่งอย่างน่าขันฉันไม่เคยเห็นผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าที่แข็งแกร่งเท่าเธอมาก่อนเธอเจ๋งมากเธอเป็นเหมือนวาลคิรี่ที่บันทึกไว้ในห้องสมุดกวาดล้างกองทัพนับล้านด้วยตัวเธอเองนี่เป็นวันที่โชคดีที่สุดในชีวิตของฉันอย่างแน่นอนฉันไม่เพียงจะได้เห็นการกำเนิดของเทพธิดาสงครามเท่านั้นแต่ฉันยังได้รับการบันทึกอีกด้วยถ้าพวกคุณคนใดต้องการดูการต่อสู้อีกครั้งในตอนนี้ผมจะขายสำเนาให้คุณในราคา100เครดิตทุกคนต่างตกตะลึงกับความสำเร็จอันน่าอัศจรรย์ที่ลอร่าเพิ่งทำออกมาและผู้เล่นหลายคนได้อัปโหลดภาพหน้าจอและบันทึกวิดีโอการต่อสู้ลงในฟอรัมอย่างเป็นทางการ ชั่วขณะหนึ่งที่ผู้เล่นทั่วทั้งโลกโบราณย่อส่วนเกิดความโกลาหล ก่อนหน้านี้ทุกคนมีความเห็นว่าอสุรา Mercenary Alliance ประเมินตัวเองสูงเกินไปโดยท้าทาย Flower of Seven Sin ทุกคนยังคิดว่าอสุราเป็นเพียงการแสวงหาความตายของตัวเองโดยการเข้าไปในเทือกเขาโบอันดารี อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงได้พิสูจน์ว่าพวกเขาผิดไม่เพียงแต่ทีมของอสุราจะไม่ได้รับบาดเจ็บหลังจากเข้าสู่เทือกเขาโบอันดารีแล้วแต่ทีมยังประสบความสำเร็จในการเข้าสู่ระดับใต้ดินที่2อีกด้วย สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจมากที่สุดก็คือผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าอีกท่านได้ปรากฏตัวในพันธมิตรอสุรา Mercenary Alliance ในขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้านี้ไม่เพียงแต่ทำลายปราการปีศาจแดงเท่านั้นแต่เธอยังได้ช่วยทีมของอสุราเพียงลำพังฝ่ากองทัพพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายแห่งที่มีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตการหลอมรวม 20,000 คนขึ้นไป วาลคิรี่แห่งแสงในเวลาไม่นานชื่อเล่นนี้ก็ได้กระจายไปทั่วกระดานสนทนาบางคนได้วิเคราะห์วิดีโอการต่อสู้ของลอร่า เครอเดอร์แล้วและรู้สึกว่าวาลคิรี่แห่งแสงอาจกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่มีใครเทียบได้ในดินแดนแห่งพระเจ้าเป็นผลให้จำนวนผู้เล่นที่ต้องการเข้าร่วมอสุรา Mercenary Alliance เพิ่มขึ้นอีกครั้ง ท้ายที่สุดแล้วสัตว์ประหลาด4ตัวที่ไม่มีใครเทียบได้ของ Goddess Domain ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่แม้แต่ Five Great Super Guild หวาดกลัว หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Five Great Super Guild ปฏิบัติต่อสัตว์ประหลาด4ตัวที่ไม่มีใครเทียบเช่นภัยธรรมชาติและหลีกเลี่ยงการชนหัวกับพวกมันให้มากที่สุดนี่เป็นเพราะการสร้างศัตรูจากมอนสเตอร์ที่ไม่มีใครเทียบได้เหล่านี้ไม่ใช่การตัดสินใจที่ฉลาดแม้ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะได้แต่มันก็เป็นชัยชนะที่ลุกโชน จุดจุดจุดในขณะที่ผู้เล่นของ Miniature Ancient World กำลังสนทนากันอย่างตื่นเต้นกับอสุราและลอร่าเครเดอร์พันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายแห่งก็เตรียมพร้อมอย่างรวดเร็วเพื่อเข้าสู่ระดับใต้ดินที่ 2 ของโบอันดารีเมลเทนเรนพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ได้จัดระเบียบกองทัพร่วมของพวกเขาใหม่และก่อตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญ Flowing Water Realm จำนวน 1,000 คนขึ้นไปทีมนำโดยชิยางเทียเนเดดโอเมนและรูดเลสกายและทีมจะต้องรับผิดชอบในการตามล่าทีมของ SHI เฟงในระดับที่ 2อาจารย์เราจะไปกับพวกเขาจริงๆเหรอเถาอยู่เว่ยผู้กุมอำนาจโลกถามอย่างเงียบๆขณะที่เธอมองดูดาบพันดาบผู้เฒ่าพวกเขามีทีม 1,000 คนเราจะไม่ได้รับของขวัญที่ดีใดๆหากเราติดตามพวกมัน World Dominator และ Black Waiter ได้ร่วมกันสร้างทีม 100 คนเท่านั้นแม้ว่าสมาชิกทุกคนในทีมจะอยู่ที่ Flowing Water Realm หรือสูงกว่าแต่ครึ่งหนึ่งอยู่ที่ Void Realm แต่ก็ยังเป็นทีมที่อ่อนแออย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับทีม 1,000 คนของพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายแห่งไม่สำคัญแม้ว่าทีมของพวกเขาจะถูกนำโดยเทาซันซอสอดีตเทพดาบระดับ 6ใช่เราจะปลอดภัยกว่าถ้าเราเข้าไปกับพวกเขาเทาซันซอสกล่าวสถานการณ์ของระดับที่ 2 นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากระดับแรกอาจมีโอกาสเสนอให้มากกว่านี้แต่โอกาสเหล่านี้มาพร้อมกับอันตรายที่เท่าเทียมกันนอกจากนี้ฉันไม่สามารถดูแลทุกคนได้เพราะสภาพแวดล้อมพิเศษที่นั่นโทษประหารชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกับการสูญเสียระดับเช่นกันตามแหล่งข่าวของเราผู้เล่นที่ตายในระดับที่ 2 จะเข้าสู่การบังคับหลับในโลกแห่งความเป็นจริงแม้ว่าจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ก็ยังไม่มีใครฟื้นคืนสติได้แม้แต่ท่านก็ยังดูแลพวกเราทุกคนไม่ได้หรอกอาจารย์ระดับที่ 2 เป็นอันตรายหรือไม่กูหยีเรนถามด้วยความประหลาดใจกับคำพูดของเทาซันซอสแม้กระทั่งหลังจากเปลี่ยนกลับเป็นระดับ 3 แล้วผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าที่ใส่ไอเทมระดับ epic เท่านั้นก็สามารถแสดงพลังการต่อสู้ได้อย่างง่ายดายที่มาตรฐานระดับ 4 และยืนหยัดต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในตำนานในระดับเดียวกันควรจะรู้ว่าเทาซันซอสเป็นเจ้าของอาวุธในตำนานที่แยกส่วนแม้ว่าจะต้องอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมพิเศษของระดับใต้ดินแรกของเทือกเขาโบอันดารีเขาก็ยังสามารถทำลายล้างทีม 100 คนที่ร่วมก่อตั้งโดย World Dominator และ Black Waiter ได้อย่างง่ายดายเขาสามารถเอาชนะลอร์ดผู้ยิ่งใหญ่หลายร้อยคนในระดับเดียวกันได้เพียงลำพังในขณะเดียวกัน Void Creature ในเทือกเขาโบอันดารีเมลเทนจะปรากฏตัวเป็นกลุ่มหลายร้อยคนตามหลักเหตุผลแม้ว่าสภาพแวดล้อมของระดับใต้ดินที่ 2 จะรุนแรงกว่าดาบพันดาบก็ไม่ควรมีปัญหาใดๆกับมอนสเตอร์เหล่านี้คุณจะพบเมื่อคุณเข้าไปยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าคุณจะไม่ได้ของที่ปล้นมาแต่การเข้าสู่ระดับใต้ดินที่ 2 จะเป็นประโยชน์ต่อคุณอย่างมากเทาซันซอสกล่าวโดยไม่สนใจที่จะให้คำอธิบายเพิ่มเติมใดๆจุดๆนักล่ามาถึงแล้วผู้บัญชาการโอเมนเราสามารถออกเดินทางได้ทุกเมื่อนักฆ่าระดับ 109 จากดอกไม้แห่งบาปทั้ง 7 กล่าวกับเดดโอเมนด้วยความเคารพ บีออกเดินทางทันทีเดดโอเมนพยักหน้าท่าทางของเธอเย็นชาราวกับน้ำแข็งอสุราอาจคิดว่าพวกเขาทำให้เราอับอายด้วยการเข้าสู่ระดับที่ 2 แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพียงการส่งสมาชิกไปที่หลุมฝังศพของพวกเขาเท่านั้นตอนที่ 226 ชายแดนเมื่อเข้าสู่ทางเข้าชั้นใต้ดินที่ 2 พันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายทีม 1,000 คนและ World Dominator และทีม 100 คนของ Black Waiter พบว่าตัวเองมาถึงป่าฝนสภาพแวดล้อมที่นี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากระดับใต้ดินแรกมีกลอยน้ำขนาดใหญ่อยู่เหนือป่าฝนอันกว้างใหญ่และรูปปั้นเทพเจ้าขนาดมหึมาที่ใจกลางป่าฝนรูปปั้นมีความสูงหลายสิบกิโลเมตรราวกับยักษ์ที่มองเห็นเทือกเขาโบอันดารีเมลเทนทั้งหมดก่อนที่ทุกคนจะได้มองดูรูปปั้นขนาดมหึมานี้อย่างใกล้ชิดความรู้สึกกดดันที่อธิบายไม่ได้ก็ห่อหุ้มพวกเขาไว้ทำให้พวกเขาหายใจไม่ออกครู่หนึ่งเป็นการกดขี่ทางจิตใจที่ทรงพลังจริงๆกูหยีเรนจับศีรษะของเขาด้วยความทุกข์ทรมานในขณะที่เขารู้สึกจำกัดอยู่ทั่วร่างกายของเขาเขายังรู้สึกราวกับว่าเขาได้ไปจากการอยู่ในสภาพที่เหนือมนุษย์จนกลายเป็นไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไปคุณจะรู้สึกดีขึ้นเมื่อคุณคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้เทาซันซอสกล่าวเมื่อเห็นผิวซีดบนใบหน้าของกูหยีเรนและเต๋ายูเวยจากนั้นเขาก็อธิบายอย่างเงียบๆว่าระดับใต้ดินที่ 2 ของเทือกเขาโบอันดารีนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากระดับใต้ดินแรกหากมาตรฐานความเข้มข้นของคุณไม่สูงพอคุณอาจเสียสติได้โดยตรงนอกจากนี้คุณจะพบว่าร่างกายของตัวละครของคุณนั้นไม่ต่างจากร่างกายในโลกแห่งความเป็นจริงคุณอาจรักษาคุณสมบัติพื้นฐานของคุณไว้ได้แต่ร่างกายของคุณได้ตกลงสู่มาตรฐานของปรมาจารย์อ่องเลียนในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วความแข็งแกร่งของคุณควรเหมือนกับปรมาจารย์อ่องเลียนในโลกแห่งความเป็นจริง เนื่องจากการจำกัดความแข็งแกร่งแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าที่มีคุณสมบัติพื้นฐานระดับ4ก็ไม่สามารถเอาชนะมอนสเตอร์ในตำนานได้ พวกเขาอาจจะตายเพื่อแกรนด์ลอร์ดในระดับเดียวกันหากพวกเขาไม่ระวัง ดังนั้นคุณต้องระวังให้มากเมื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่นี่ คุณต้องขจัดความคิดที่ว่าคุณกำลังต่อสู้ในดินแดนแห่งพระเจ้า ให้คิดว่าคุณกำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเหล่านั้นในโลกแห่งความเป็นจริง เข้าใจแล้ว กูหยีเรนเข้าใจความหมายที่ครูของเขาพยายามจะสื่อในทันที ในที่สุดเขาก็เข้าใจถึงความน่าสะพรึงกลัวของระดับใต้ดินที่2เหตุผลที่ผู้เล่นสามารถต่อสู้ต่อเนื่องกันนานกว่า 10 ชั่วโมงก็เพราะโดเมนของพระเจ้าเป็นโลกเสมือนจริง และผู้เล่นก็ควบคุมร่างกายเสมือนที่ควบคุมโดยพารามิเตอร์เทียม เช่นความแข็งแกร่งและสมาธิ อย่างไรก็ตามหากผู้เล่นได้รับข้อจำกัดแบบเดียวกันกับร่างกายของพวกเขาในโลกแห่งความเป็นจริง แม้ว่าพวกเขาจะสามารถฆ่ามอนสเตอร์ทุกตัวด้วยการโจมตีเต็มพลังเพียงครั้งเดียว พวกเขาก็ยังสามารถตายได้อย่างง่ายดายเมื่อถูกล้อมรอบด้วยมอนสเตอร์หลายร้อยตัว ท้ายที่สุดแล้วผู้คนในโลกแห่งความเป็นจริงไม่สามารถอยู่ในประสิทธิภาพสูงสุดได้เป็นเวลานาน กล่าวอีกนัยหนึ่งพวกเขาจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎ2-3ข้อหากต้องต่อสู้ในระดับใต้ดินที่2ประการแรกพวกเขาไม่สามารถใช้เทคนิคการต่อสู้ได้ ซึ่งต้องใช้กำลังเต็มที่อย่างต่อเนื่อง หากพวกเขาทำเช่นนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับการวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดในโลกแห่งความเป็นจริง ร่างกายของพวกเขาจะเริ่มล้าในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ประการที่2พวกเขาจะต้องแน่ใจว่าพวกเขาสามารถจัดการมอนสเตอร์ที่พวกเขาท้าทายได้ภายในเวลาที่กำหนด หากพวกเขาไม่สามารถทำได้พวกเขาจะล้มลงจากความอ่อนล้ากลายเป็นไร้พลังจนถึงขั้นที่แม้แต่มอนสเตอร์ธรรมดาก็สามารถฆ่าพวกเขาได้ พูดง่ายๆก็คือการต่อสู้กับมอนสเตอร์ในระดับใต้ดินที่2ก็ไม่ต่างจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ของ God's Domain ในโลกแห่งความจริงในสถานการณ์เช่นนี้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดก็ยังต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างมากในการต่อสู้กับขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ในระดับเดียวกันนับประสาปรมาจารย์และตำนานนี่เป็นเพราะว่าลอร์ดผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนที่เกินระดับ100จะมี HP อยู่ในหลายสิบล้านในขณะที่การโจมตีปกติของผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดสามารถสร้างความเสียหายได้ประมาณ100,000 damage ต่อครั้ง หากพวกเขาไม่สามารถต่อสู้โดยใช้เทคนิคการต่อสู้ทักษะและคาถาต่อเนื่องเหมือนที่เคยทำพวกเขาต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายนาทีเพื่อเอาชนะมหาผู้ยิ่งใหญ่หากเป็นกรณีนี้พวกเขาอาจจะหมดแรงหลังจากการต่อสู้เพียง2หรือ3การต่อสู้ติดต่อกันในขณะนี้กูหยีเรนเข้าใจว่าทำไมครูของเขาจึงกล่าวว่าการเข้าสู่ชั้นใต้ดินที่2เป็นโอกาสในตัวของมันเอง หากผู้เล่นสำรวจระดับใต้ดินที่2โดยไม่ได้เรียนรู้ที่จะรักษาสตามินาพวกเขาไม่น่าจะก้าวหน้าไปได้ไกลนัก ในขณะเดียวกันการรักษาพละกำลังครอบคลุมหลายด้านไม่ใช่แค่เรื่องของการลดกิจกรรมของร่างกายเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีระยะเวลาในการใช้เทคนิคการต่อสู้ทักษะและคาถาตลอดจนการใช้สภาพแวดล้อมโดยรอบและอื่นๆการเรียนรู้วิธีรักษาสตามินาเป็นการทดสอบที่เข้มงวด ถ้าเขาสามารถเรียนรู้วิธีควบคุมสตามินาของเขาในระดับใต้ดินที่2ของเทือกเขาโบอันดารีเขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพในความสามารถในการต่อสู้ของเขาอย่างแน่นอน ทุกคนที่นี่ต้องเคลื่อนไหวในแนวรับคุณยังถูกห้ามไม่ให้ต่อสู้เพียงลำพังโดยเด็ดขาดคุณต้องต่อสู้เป็นกลุ่มตั้งแต่3คนขึ้นไปไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะขึ้นสู้กับลอร์ดระดับ100ชิยางเทียเนสั่งขณะที่เขามองไปที่ผู้เล่นที่อยู่ข้างหน้าเขาหากข้าพบว่าพวกเจ้าต่อสู้เพียงลำพังข้าจะฆ่าเจ้าเองไม่มีใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคำสั่งของชิยางเทียเนทุกคนที่นี่เป็นทหารผ่านศึกดังนั้นพวกเขาจึงเข้าใจดีว่าการสู้คนเดียวในสถานการณ์ปัจจุบันจะโง่แค่ไหนพวกเขาอาจจะมีปัญหาในการเดินหลังจากการต่อสู้2หรือ3ครั้งหากพวกเขาเลือกที่จะต่อสู้โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือ แม้ว่าสตามินาของพวกมันจะค่อยๆฟื้นฟูเมื่อเวลาผ่านไปแต่ก็ไม่ปลอดภัยที่จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนานเกินไปเมื่ออยู่ในทุ่งนาการทำเช่นนี้จะยิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีกดังนั้นแทนที่จะปล่อยให้คนที่หมดสตามินากลายเป็นภาระของทีมจะดีกว่ามากที่จะกำจัดพวกเขา ฉันไม่รู้จริงๆว่าทำไมแบล็กเฟลมถึงตัดสินใจพาทีมมาที่นี่จิงหยางแห่งแบล็กเวเตอร์คิดกับตัวเองรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาดื่มด่ำกับความรู้สึกของเขาในสภาพแวดล้อมของชั้นใต้ดินที่2คราวนี้พวกมันตายแน่ SSI เฟงไม่กลัวการถอนตัวของแบล็กเวเตอร์จากอสุราเมอร์เซนารีอะไรแอนเป็นสิ่งที่จิงหยางไม่คาดคิดผู้บังคับบัญชาของเขาได้ตักเตือนเขาด้วยซ้ำเพราะการตัดสินใจโดยพลการของเขาที่จะถอนตัวแบล็กวอเตอร์ออกจากอาชูรา ตอนนี้ทีมของอสุราประสบความสำเร็จในการทะลวงไปสู่ระดับใต้ดินที่2ได้สำเร็จชื่อเสียงของอสุราจะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนหากหัวหน้าของเขารู้เรื่องนี้เขาจะได้รับมากกว่าการดุในครั้งนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหลังจากประสบกับสภาพแวดล้อมระดับใต้ดินที่2จิงหยางก็ไม่กังวลเกี่ยวกับอนาคตของเขาอีกต่อไป ระดับใต้ดินที่2ของเทือกเขาโบอันดารี Mountain Range อาจมีความสำคัญต่อการเลื่อนระดับ tier 4ของผู้เล่นแต่ไม่มีทางที่อสุราจะสร้างความก้าวหน้าที่สำคัญที่นี่ด้วยทีม100คนเท่านั้นแม้ว่าทีมของอสุราจะมีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้า2คนความตายก็ยังเป็นเพียงผลลัพธ์เดียวที่รอทีมในระดับใต้ดินที่2อันที่จริงผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าอาจถึงกับต้องหลบหนีหากพวกเขาเจอกองกำลังของผู้เชี่ยวชาญสูงสุดเพียง10คนในระดับใต้ดินที่2ความได้เปรียบของตัวเลขสามารถชดเชยช่องว่างด้านคุณภาพได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นไม่นานเวิลด์โดมิเนเตอร์และแบล็กเวเตอร์ก็เริ่มเดินทางไปยังรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ภายใต้การนำของพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายคนแม้ว่าการเดินทางไปยังรูปปั้นจะลำบากแต่ทุกการต่อสู้ทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้า Great Lord ระดับ115หลายร้อยคนในการจัดอันดับวออยู่เดมอนการประสานงานของผู้เชี่ยวชาญฟลาวิงวอเตอร์เหรียญมากกว่า 1,000 คนและสูงกว่านั้นทำให้พวกเขาก้าวหน้าได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆหลังจากต่อสู้มาทั้งวันในที่สุดพวกเขาก็มาถึงรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ ฮ่าทำไมเรายังไม่ทันทีมของอสุราพวกเขาก้าวหน้าไปไกลแค่ไหนในขณะที่จิงหยางหายใจแรงและมองไปที่วออยู่เดมอนที่ทรุดตัวลงต่อหน้าเขาความสับสนก็เต็มไปในหัวใจของเขา กลุ่มของพวกเขาใช้เวลาทั้งวันต่อสู้หรือพักผ่อนยิ่งกว่านั้นพวกเขาต่อสู้ทุกการต่อสู้ด้วยความยากลำบากพวกเขาจะถูกทำลายล้างไปนานแล้วถ้าพวกเขาไม่ได้มอบหมายผู้เล่นอย่างน้อย3หรือ4คนให้จัดการกับ Great Lord ทุกอันดับวออยู่เดมอนที่พวกเขาเผชิญหน้า ตามหลักเหตุผลถ้าทีม100คนต้องเผชิญหน้ากับวออยู่เดมอนทีมควรพังทลายและถูกทำลายหลังจากผ่านไปไม่กี่กิโลเมตร ทว่าแม้หลังจากที่พวกเขาก้าวไป1วันเต็มแล้วพวกเขาก็ยังมองไม่เห็นแม้แต่เงาของสมาชิกอสุรา ถ้าไม่ใช่เพราะเรนเจอร์และมือสังหารใช้ทักษะการติดตามและตรวจสอบว่าผู้เล่นที่ไล่ตามนั้นเป็นสมาชิกของอสุราจริงๆเขาคงคิดว่าพวกเขาไล่ตามผิดทีม ในความเป็นจริงๆอย่างไม่ใช่คนเดียวที่ตกใจกับสถานการณ์นี้ที่ยางเทียเนและคนอื่นๆก็แอบประหลาดใจเช่นกัน รูปปั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นหัวใจของระดับใต้ดินที่2นอกจากนี้ยังเป็นที่ที่ทีมแนวหน้าของพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายคนได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการเข้าถึงทว่ากลุ่มพันธมิตรอสุราเมอร์เซนารีก็สามารถมาถึงสถานที่แห่งนี้ได้โดยใช้ทีมเพียง100คนเท่านั้นนี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อ เราพบสมาชิกของอสุราแล้วผู้บัญชาการโอเมนนักลอบสังหารในหน้าที่สอดแนมรายงานผ่านแชทของทีมอย่างกระทันหัน บีเตรียมพร้อมที่จะล้อมรอบพวกเขาคราวนี้เราจะปล่อยให้พวกเขาหนีไปไม่ได้เด็ดขาดลางสังหรณ์สั่งการพร้อมกับคำสั่งของเดธโอเมนผู้เชี่ยวชาญ 1,000 ฟลาวิงวอเตอร์เหรียญและเหนือกว่าได้เดินทางไปยังที่ตั้งของทีมอสุราอย่างเงียบ ไมยมกเมื่อใกล้ถึงจุดหมายแล้วที่ยางเทียเนรูทเลสสกายและเดธโอเมนต่างก็นำทีมที่แยกออกมาและแยกออกเป็น3ทิศทางกลัวมากกว่าพวกเขาจะปล่อยให้ทีมของอสุราหนีไปอีกครั้ง เกมแมวและเมาส์นี้กำลังจะจบลงในที่สุดเทาสั้นซอถอนหายใจเมื่อเขาเห็นว่าทียางเทียเนได้ลงมือทำแล้วเขาเข้าใจดีว่าในที่สุดทียางเทียเนเริ่มจริงจัง ก่อนหน้านี้ผู้เฒ่ากิตติมศักดิ์จากวัดสุริยะได้ยืนเคียงข้างและเฝ้าดูเมื่อสมาชิกของดอกไม้แห่งบาปทั้ง7ย้ายไปสกัดกั้นทีมของอสุราที่ทางเข้าชั้นใต้ดินที่2อย่างไรก็ตามโซล่าเทมเพิลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความบาดหมางระหว่างอสุราเมอร์เซนารีอไลแอนและ Flower of Seven Sin เขาไม่คิดว่าทีมของอสุราจะประสบความสำเร็จในการผ่านสมาชิก Flower of Seven Sin อย่างไรก็ตามตอนนี้ทีมของอสุราได้เข้าสู่ระดับใต้ดินที่2แล้ว พันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายแห่งได้กำหนดให้ชิยางเทียเนรับผิดชอบในการปิดกั้นทางเข้าของชั้นใต้ดินที่2ดังนั้นจึงเป็นความอัปยศที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาที่จะปล่อยให้ทีมของอสุราฝ่าด่านการปิดล้อมดังนั้นเขาจึงต้องกอบกู้ตัวเองในตอนนี้ สำหรับสิ่งที่เรียกว่าวาลคิรีแห่งแสงถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ในขอบเขต Beyond Domain Realm เทาซันซอสสงสัยว่าเธอจะเหมาะกับชิยางเทียเนน้อยกว่าผู้เชี่ยวชาญ 1,000 คนในด้านของชิยางเทียเน ตอนที่227อันดับพระเจ้าอันดับเทพอีกแล้วตามพวกเขาไปเร็วๆอาจารย์เทาอวีเว่ยเร่งดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้นเมื่อเห็นว่าทีมพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายคนไปล้อมรอบทีมของอาชูราไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าหากเราพลาดการต่อสู้ครั้งนี้ใครจะรู้ว่าโอกาสอื่นจะมาถึงเมื่อใดเอาละไปกันเถอะเทาสั้นซอสกล่าวพร้อมหัวเราะเมื่อเห็นท่าทางกังวลใจบนใบหน้าของเต๋าอยู่เวย ผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ระดับพระเจ้าไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองต่อผู้อื่นแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงของมหาอำนาจต่างๆก็ยังประสบปัญหาในการพบกับผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าระดับ 6 เหตุผลเดียวที่ผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าจำนวนมากมารวมตัวกันในเทือกเขาโบอันดารีก็เนื่องมาจากความสำคัญของระดับใต้ดินที่ 2การต่อสู้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ระดับพระเจ้านั้นหายากอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกันนี่เป็นเพราะผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ระดับพระเจ้าเป็นไพ่เด็ดของมหาอำนาจต่างๆมหาอำนาจจะเปิดเผยไพ่เด็ดของพวกเขาหากพวกเขามีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าคนอื่นๆไม่มีทางที่ผู้เล่นจะคลำหาทางไปสู่ระดับ 6 แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าที่อ่อนแอที่สุดระดับ 6 ก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในหมู่ผู้เชี่ยวชาญแม้ว่าสิ่งที่เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าที่อ่อนแอที่สุดจะไม่สามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าที่เป็นปรปักษ์ได้พวกเขาก็ไม่มีปัญหาในการถอนตัวออกจากสนามรบทั้งเป็น ดังนั้นเว้นแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมั่นใจในการเอาชนะอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายมหาอำนาจใดๆก็แทบจะไม่เต็มใจที่จะระดมผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าของพวกเขา อย่างไรก็ตามเมื่อทุกคนอยู่ที่ระดับ 3 ในโลกโบราณขนาดเล็กผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าก็ไม่ต้องกังวลกับการเปิดเผยไพ่เด็ดของกิลด์ตามลำดับอย่างมากที่สุดพวกเขาจะเปิดเผยมาตรฐานการต่อสู้ของแต่ละคนสำหรับอาวุธและอุปกรณ์การเปิดเผยไอเทมเหล่านี้ไม่มีความสำคัญเนื่องจากไม่ใช่อาวุธและอุปกรณ์ในตำนาน หลังจากที่เทาซันซอสพูดจบสมาชิกของ World Dominator และ Black Waiter ก็เริ่มติดตามทีมของพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายคนในรูปแบบการป้องกันแม้ว่าพวกเขาจะดูแลวออยู่เดมอนที่อยู่ใกล้เคียงแล้วแต่หากมีกลุ่มใหม่เกิดใหม่กับพวกเขาอย่างกระทันหันทีมเล็กๆ100คนของพวกเขาจะถูกทำลายล้างหากพวกเขาถูกจับโดยไม่ได้เตรียมตัวไว้ หลังจากเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆประมาณ10นาทีเทาซันซอสและคนอื่นๆก็เจอวงล้อมที่เกิดขึ้นโดยชิยางเทียเนและคนอื่นๆ ปัจจุบันทีม 1,000 คนได้แบ่งออกเป็น4ทีมแยกชิยางเทียเนรูทเลสสกายและเดดโอเมนนำทีม200คนสำหรับทีมที่4แม้ว่าจะไม่มีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าเป็นผู้นำแต่ทีมประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญ400ฟลาวิงวอเตอร์เหลี่ยมขึ้นไปสิ่งนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าทีมของอสุราจะไม่มีวันหลบหนีได้ง่ายโดยไม่คำนึงถึงทิศทางที่ทีมอสุราเลือกที่จะฝ่าไป ฮะทำไมพวกเขาถึงไม่เคลื่อนไหวกูหยีเรนพึมพำด้วยความสับสนเมื่อเขาเห็นชิยางเทียเนและคนอื่นๆยืนนิ่งและไม่ทำอะไรเลยทีมของอสุราถูกสังหารโดยวออยู่เดมอนแล้วหรือยังไม่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังมองอะไรบางอย่างอยู่เทายูเวยกล่าวโดยสังเกตว่าสมาชิกของพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายคนต่างจ้องมองที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งบางทีพวกเขากำลังรอให้ทีมของอสุราจบการต่อสู้ก่อนที่จะทำการโจมตีแบบเซอร์ไพรส์ตามรายงานก่อนหน้านี้ทีมของอสุราอยู่ในระหว่างการต่อสู้เมื่อเห็นว่าชิยางเทียเนและคนอื่นๆยืนนิ่งโดยไม่ทำอะไรเลยคำอธิบายเดียวที่เต๋ายูเวยคิดได้ก็คือพวกเขากำลังรอให้ทีมของอสุราต่อสู้จนจบ อย่างไรก็ตามเถาหอยูเว่ยอดไม่ได้ที่จะแปลกใจกับข้อสรุปของเธอท้ายที่สุดทีมของอสุราจะอ่อนไหวต่อการโจมตีแบบเซอร์ไพรส์มากที่สุดเมื่อต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเธอพบว่ามันน่าประหลาดใจที่ชิยางเทียเนและคนอื่นๆจะมีจิตวิญญาณที่กล้าหาญเช่นนี้ เทาซันซอสรู้สึกประหลาดใจมากกับสถานการณ์นี้จากความเข้าใจในบุคลิกภาพของชิยางเทียเนชายผู้นี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นคนโหดเหี้ยมชิยางเทียเนจะฆ่าคู่ต่อสู้ของเขาโดยไม่ลังเลแม้ว่าพวกเขาจะยอมจำนนและเต็มใจเสนออาวุธและอุปกรณ์ของพวกเขาไม่มีทางที่คนโหดเหี้ยมเช่นนี้จะไม่โจมตีคู่ต่อสู้ที่กำลังต่อสู้อยู่ ไม่ต้องพูดถึงชิยางเทียเนไม่ใช่คนเดียวที่นี่นอกจากนี้ยังมีเดดโอเมนผู้บัญชาการบาปแห่งความเย่อหยิ่งของดอกไม้แห่งบาป7ประการเธอเป็นผู้หญิงที่ถือว่าการลอบสังหารเป็นชีวิตของเธอมันเป็นธรรมชาติของเธอที่จะเปิดการโจมตีแบบลอบโจมตีการบอกว่าเธอมีจิตวิญญาณที่กล้าหาญคือการบอกว่าช้างสามารถบินได้ ในขณะเดียวกันหลังจากที่เทาซันซอสและคนอื่นๆขยับเข้าใกล้กลุ่มของชิยางเทียเนมากขึ้นพวกเขาก็ต้องตะลึงในทันทีกับสิ่งที่พวกเขาเห็น เช่นเดียวกับรายงานระบุว่าทีมของอสุรามีส่วนร่วมในการต่อสู้อย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามทีมของอสุราไม่ได้ต่อสู้กับกลุ่มของเกรทลอร์ดที่มีอันดับวออยู่เดมอนแต่มีติ๊กระดับ116จัดอันดับเหรียญหลอดแทน จุด วอยเซอร์เพนอาณาจักรลอร์ดบารอนสิ่งมีชีวิตที่เป็นโมฆะเทพนิยายระดับ116 HP 8,000 ล้านจุด HP 8,000 ล้าน HP ของวอยเซอร์เพนนั้นน่าประหลาดใจแม้แต่ในโลกภายนอกในระดับใต้ดินที่2ของเทือกเขาโบอันดารีมันเป็นปริมาณที่สามารถทำให้เกิดความสิ้นหวัง สัตว์ประหลาดในตำนานระดับ4มีการป้องกันที่มากกว่าขุนนางระดับ3มากแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับ3ที่ติดอาวุธติดฟันด้วยไอเทมระดับ epic ก็สามารถสร้างความเสียหายได้ประมาณ1 ล้านความเสียหายต่อสัตว์ประหลาดในตำนานด้วยความช่วยเหลือของทักษะระดับ3ยิ่งไปกว่านั้นนั่นอยู่ภายใต้สมมติฐานที่ว่าสัตว์ประหลาดในตำนานไม่ได้ปิดกั้นการโจมตี ในขณะเดียวกัน Realm Lord เป็นสัตว์ประหลาดที่มาพร้อมกับโดเมนมานา พวกเขาสามารถลดผลกระทบของทักษะและคาถาที่เป็นศัตรูได้อย่างมาก แม้ว่าผู้เล่นจะมีอาณาเขตมานาเป็นของตนเองเพื่อตอบโต้ ทักษะและคาถาของพวกเขาก็ยังคงอ่อนแอลงตามระดับที่มีนัยสำคัญ แม้ว่าการจู่โจมทั้งหมดจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ทีม 100 คนยังคงต้องใช้เวลาอย่างน้อย1ชั่วโมงเพื่อเอาชนะ Void Serpent หลังจากพิจารณาการกู้คืนการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวของ Realm Lord ในขณะเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เล่นจะทำการต่อสู้เป็นเวลา1ชั่วโมงโดยตรงในระดับใต้ดินที่2ของเทือกเขาบาวดารี อย่างไรก็ตาม Void Serpent ไม่ใช่เหตุผลที่เทาสั้นซอสและคนอื่นๆตกใจ ไม่แปลกใจเลยที่พี่เฒ่าไม่ขยับ เขาจะต้องบ้าแน่ๆถ้าเขากล้าที่จะเคลื่อนไหว ดวงตาของเทาสั้นซอสกระตุกขณะที่เขาดูทีมของอสุราต่อสู้กัน ผู้ต้องสงสัย 8 ผู้ต้องสงสัยระดับพระเจ้า นี่เป็นตัวเลขเพียงพอที่จะทำให้เขาสงสัยชีวิตราวกับว่าผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ระดับเทพในอาณาจักรก็กลายเป็นกะหล่ำปลีที่สามารถเห็นได้ทุกที่ นอกจากฉีเฟิงและผู้หญิงที่เคยทำลายปราการปีศาจแดงแล้ว ยังมีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าอีก 6 คนในทีมของอาชูราในหมู่พวกเขาชายสูง 3 เมตรถือดาบ2เล่มถืออสรพิษแห่งความว่างเปล่าอยู่เพียงลำพัง แม้ในขณะที่อยู่ภายใต้การปราบปรามของระดับใต้ดินที่ 2 ชายสูง 3 เมตรยังคงสั่นไหวแม้กระทั่งพื้นที่ในการโจมตีทุกครั้ง การโจมตีของเขาทำให้ Void Serpent เสียเปรียบโดยสิ้นเชิงหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Realm Lord กำลังสูญเสียการแข่งขันความแข็งแกร่งให้กับชายสูง 3 เมตร ยิ่งกว่านั้นแม้ว่าชายสูง 3 เมตรจะดูเหมือนเขากวัดแกว่งกระบี่อย่างดุเดือดไปที่ Void Serpent บนพื้นผิวแต่ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงและคนข้างบนสามารถบอกได้ว่าชายผู้นี้ไม่ได้แค่แกว่งอาวุธแบบสุ่ม ในทางกลับกันเขาได้ใช้ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ของเขาเอง โดยใช้ผลกระทบที่เขาได้รับจากการสกัดกั้นการโจมตีของ Void Serpent เพื่อขับเคลื่อนการโต้กลับของเขา สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถประหยัดพลังงานและเพิ่มพลังการโจมตีของเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้นชายผู้นี้ยังสามารถรวมพลังของการโจมตีของ Void Serpent เข้ากับตัวเขาเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่กระบี่ของเขาตกลงบน Void Serpent อาณาจักรหลอดจะสั่นเทาจากการกระแทกและ HP ของมันจะลดลงกว่า 10 ล้านชายสูง 3 เมตรนั้นร้ายกาจยิ่งกว่าสัตว์ประหลาดที่เขาเผชิญหน้า ผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm อีกคน นี่เป็นความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวที่เทาสั้นซอสคิดได้เมื่อเขาเห็นการแสดงเทคนิคอันน่าทึ่งของชายสูง 3 เมตร ตอนที่ 228 ภัยพิบัติเคลื่อนที่ ผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้า2คน Beyond Domain Realm ดวงตาของจิงหยางเบิกกว้างด้วยความตกใจในขณะที่เขาเฝ้าดูคาซิโอจับ Void Serpent ไว้ด้วยตัวเขาเองฉันจะฝันไปได้ไหม จิงหยางตระหนักดีว่าพันธมิตรทหารรับจ้างไม่ได้เป็นเพียงองค์กรอิสระที่ก่อตั้งโดยซีโร่วิงคงจะพูดได้ไม่ยากนักหากจะบอกว่านอกเหนือจากบาปของแม่มดแล้วพลังอื่นๆในอสุราล้วนแต่ไม่มีนัยสำคัญ สำหรับความแข็งแกร่งและรากฐานของวิทเอสซินพวกเขาไม่มีอะไรจะเขียนถึงบ้านบาปของแม่มดอาจถูกมองว่าเป็นมหาอำนาจในสายตาของสาธารณชนแต่มหาอำนาจที่แท้จริงใดๆในดินแดนแห่งพระเจ้าจะรู้ว่าความบาปของแม่มดอย่างดีที่สุดได้รับการพิจารณาว่าเป็นมหาอำนาจธรรมดาที่มีผู้เชี่ยวชาญระดับ6ระดับ6ระดับพระเจ้า3คนภายใต้คำสั่งของมันกินไม่มีผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm แม้แต่คนเดียวนับประสา2คน ถ้าบาปของแม่มดมีผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ Beyond Domain Realm 2คนมันก็มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วที่จะท้าทายกินสุดยอดทั้ง5คน ไม่ต้องพูดถึงผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm 2คนที่เป็นปัญหาอยู่ในโลกโบราณขนาดเล็กแม้ว่าบาปของแม่มดจะได้รับผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm 2คนด้วยปาฏิหาริย์บางอย่างกินจะต้องเสียสติอย่างยิ่งที่จะส่งพวกเขาทั้งสองเข้าสู่โลกโบราณขนาดเล็ก ควรจะรู้ว่าผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าระดับ6และผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm ที่ไม่ได้อยู่ในระดับ6เป็น2แนวคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm ที่สามารถเข้าถึงระดับ6จะกลายเป็นหายนะที่เคลื่อนไหวภัยพิบัติที่เกิดขึ้น2ครั้งที่ทำงานร่วมกันจะมากเกินพอที่จะทำให้5 Great Super Guild ระมัดระวังและหวาดกลัวเว้นแต่จำเป็นจริงๆ Five Great Super Guild จะไม่กล้ากระตุ้นพลังด้วยผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้า Beyond Domain Realm 2คน อย่างแท้จริงนี่คือพลังของผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm ดังนั้นจิงหยางพบว่ามันยากมากที่จะจินตนาการว่าซีโร่วิงมีพลังแบบใดที่จะกำจัดภัยพิบัติที่เคลื่อนไหว2ครั้งและส่งพวกเขาไปยังโลกโบราณขนาดเล็กที่เลวทรามต่ำช้า ในขณะนี้จิงหยางไม่ใช่คนเดียวที่ตกตะลึงกับสถานการณ์นี้กูหยีเรนที่ยืนอยู่ข้างเขาก็มึนงงเช่นเดียวกัน มันเป็นไปได้อย่างไรกูหยีเรนรู้สึกว่าโลกของเขาพังทลายเขาไม่เคยคิดว่ากิลที่ไม่มีนัยสำคัญที่เขาเคยดูถูกมาก่อนจะกลายมาเป็นยักษ์ใหญ่ที่แม้แต่ World Dominator ก็ไม่สามารถรุกรานได้ สองภัยพิบัติที่เคลื่อนไหวพลังจะต้องแข็งแกร่งเพียงใดในการละทิ้งภัยพิบัติที่เคลื่อนไหวสองครั้งด้วยความเต็มใจ เมื่อกูหยีเรนจำได้ว่าเขาได้ทำร้ายซีโร่วิงโดยตรงสำหรับกิลอันดับสองที่เลวทรามต่ำช้าอย่างชาโดเขาอดไม่ได้ที่จะพบว่าการตัดสินใจของเขาเป็นเรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาได้ทำในชีวิตของเขา กูหยีเรนรู้สึกว่าถ้าเขาเจอแลนไหลองในตอนนี้เขาอาจจะสูญเสียการควบคุมและสังหารอีกฝ่ายหนึ่ง ในเวลาเดียวกันกูหยีเรนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจหากเขาเลือกที่จะขายของให้ฉีเฟิงในตอนนั้นเขาอาจจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับซีโร่วิงได้ในขณะเดียวกันด้วยความช่วยเหลือจากซีโร่วิงเขาก็สามารถกลายเป็นดาวที่เจิดจ้าที่สุดใน World Dominator ได้อย่างแน่นอนเขาอาจจะกลายเป็นผู้นำของ World Dominator ด้วยซ้ำไปในอนาคต ไม่ได้วางแผนที่จะดำเนินการ Brother ชิยางพวกเขากำลังจู่โจมบอสอยู่ในขณะนี้คุณจะไม่ได้รับโอกาสที่ดีไปกว่านี้ดาบพันดาบพูดติดตลกขณะที่เขาเดินขึ้นไปหาชิยางเทียเน แน่นอนคุณไปก่อนแล้วฉันจะไปชิยางเทียเนกล่าวกลอกตาไปที่เทาสั้นซอส ผมเมื่อได้ยินคำพูดของชิยางเทียเนเทาสั้นซอสส่ายหัวโดยไม่ลังเลและกล่าวว่าฉันไม่กล้าถ้าไม่กล้าแล้วจะทำไมชิยางเทียเนตอบอย่างเฉยเมยไม่ละอายแม้แต่น้อยกับความขี้ขลาดของเขาผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm 2คนและผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้า6คนเว้นแต่ว่าเราจะรวบรวมผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าของ Five Great Super Guild ทั้งหมดในโลกโบราณขนาดเล็กใครจะกล้าท้าทายทีมดังกล่าวหากคู่ต่อสู้ของเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm เพียงคนเดียวชิยางเทียเนมั่นใจว่าเขาจะสามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ท้ายที่สุดเขามีผู้เชี่ยวชาญระดับสูงหลายคนคอยสนับสนุนเขา อย่างไรก็ตามพลังของผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm 2คนและผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้า6คนไม่ใช่สิ่งที่ชิยางเทียเนกล้าที่จะท้าทาย เมื่อผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าทำงานร่วมกันพลังการต่อสู้ที่พวกเขาปล่อยออกมาจะไม่เหลือเพียง1 บวก 1เท่ากับ2เลวทรามต่ำช้าไม่ต้องพูดถึงกองกำลังของผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm 2คนและผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้า6คนก็เพียงพอแล้วที่จะจัดปาร์ตี้เต็มรูปแบบและอีกมากมาย หากผู้เชี่ยวชาญทั้ง8คนนี้ทำงานร่วมกันจะไม่มีปัญหาสำหรับพวกเขาที่จะทำลายทีม 1,000 คนของพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายคนมันจะเหมือนกับนักรบติดอาวุธครบ8คนที่จะต่อสู้กับพลเรือนที่ไม่มีอาวุธ 1,000 คนการต่อสู้จะเป็นการสังหารหมู่ฝ่ายเดียว ในตอนแรกเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับวิหารสุริยะเป้าหมายของอสุราเป็นเพียงดอกไม้แห่งบาปทั้ง7เท่านั้นเนื่องจากนี่คือปัญหาของ Flower of Seven Sin ย่อมขึ้นอยู่กับ Flower of Seven Sin เพื่อแก้ไขปัญหานี้ชิยางเทียนเนกล่าวฉันได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วโดยการระดมผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากสำหรับเรื่องตลกนี้ดอกไม้แห่งบาปทั้ง7อาจไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาเช่นนี้เทาสั้นซอสกล่าวขณะที่เขามองไปที่เดดโอเมนซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆจากรูปลักษณ์ของสิ่งต่างๆอสุราควรวางแผนที่จะกำหนดเป้าหมายกองกำลังหลักของ Flower of Seven Sin ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของกองกำลังหลักของ Flower of Seven Sin ไม่น่าจะรอดจากภัยพิบัติที่ใกล้เข้ามานี้ในเวลานี้เทาสั้นซอสอดไม่ได้ที่จะมองไปที่ SSI เฟงคำใบ้ของการตระหนักรู้และความเสียใจที่ปรากฏในหัวใจของเขา เมื่อเห็นว่าซีโร่วิงสามารถส่งผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าจำนวนมากไปยังโลกโบราณขนาดเล็กได้จึงไม่น่าแปลกใจที่กีนจะกล้าท้าทายดอกไม้แห่งบาปทั้ง7ด้วยจำนวนผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าซีโร่วิงมีกี่คนจึงไม่ยากที่จะสร้างตัวเองในโลกโบราณขนาดเล็กซีโร่วิงอาจกลายเป็นพลังที่เทียบเท่ากับ Five Great Super Guild หาก World Dominator สามารถสร้างความเป็นหุ้นส่วนที่แข็งแกร่งขึ้นด้วยพลังดังกล่าวมันจะช่วยได้มากในการพัฒนากิลในโลกโบราณขนาดเล็กทว่าเขาได้ละทิ้งโอกาสอันยอดเยี่ยมนี้ไปโดยส่วนตัวซีโร่วิงยังคงอ่อนแอเกินกว่าจะคุกคาม Flower of Seven Sin เดดโอเมนกล่าวส่งสายตาดูถูกที่เทาสั้นซอสอย่าลืมว่าทำไมพันธมิตรของเราจึงตัดสินใจทำงานร่วมกันเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การผูกขาดทรัพยากรในโดเมนของพระเจ้าเท่านั้นแต่ยังสร้างแนวร่วมที่เป็นหนึ่งเพื่อต่อต้านโดเมนของพระเจ้าของอีกฝ่ายด้วยโดเมนของพระเจ้าของอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่าของเราอย่างมากมหาอำนาจทั้งสองของอีกฝ่ายก็เข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยแม้ว่าซีโร่วิงจะมีผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm 2คนและผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้า6คนแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากต้องก้มหน้าอยู่ต่อหน้าพลังอำนาจทั้งสองนี้ในขณะที่เดดโอเมนและคนอื่นๆกำลังคุยกันอยู่นั้น Void Serpent ก็มี HP 8,000 ล้าน HP ลดลงเหลือศูนย์จากนั้นร่างที่ยาว 60 เมตรของมันทรุดตัวลงกับพื้นอย่างรวดเร็วก่อนที่จะสลายเป็นอนุภาคของแสงและหายไปจากป่าฝน ในเวลาเดียวกันแสงสีทองก็ปกคลุมร่างของฉีเฟิงและคนอื่นๆในหมู่พวกเขาแสงสีทองที่ห่อหุ้มรองผู้บัญชาการ3คนของลอร่าและกอลิมเมออไรมีสีม่วงซึ่งพิสูจน์ว่าพวกเขาได้ผ่านพ้นระดับ120แล้ว ตอนที่229สมบัติของงูที่เป็นโมฆะ พวกเขาระดับสูงได้อย่างไรดาบพันดาบและคนอื่นๆสับสนเมื่อเห็นระดับของลอร่า เครอเดอร์และรองผู้บัญชาการ3คนของนกลิมเมออไร แม้ว่าแสงสีม่วงทองจะปรากฏบนลอร่าและคนอื่นๆในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่มันก็เหมือนกับแสงสว่างในความมืดในสายตาของผู้เล่นผู้เชี่ยวชาญระดับ3ดังนั้นทุกคนที่อยู่ในปัจจุบันจึงเห็นแสงสีม่วงทองอย่างไม่ขาดสาย ทุกคนที่นี่รู้จักและคุ้นเคยกับแสงสีม่วงทองนี้อย่างไม่น่าเชื่อเนื่องจากเป็นแสงเพิ่มระดับที่พวกเขาเห็นมากที่สุดขณะเพิ่มระดับในทวีปหลักการปรากฏตัวครั้งแรกของแสงสีม่วงทองนี้เป็นจุดเปลี่ยนในอาชีพของผู้เล่นทุกคนซึ่งกำหนดว่าพวกเขาจะกลายเป็นโรงไฟฟ้าหรือยังคงเป็นผู้เชี่ยวชาญทั่วไปในทวีปหลัก ด้วยระดับที่สูงเช่นนี้จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดายความแข็งแกร่งของพันธมิตรอสุราเมอร์เซนารีที่ซ่อนเร้นอยู่ในความมืดนั้นน่าจะเหนือกว่ากองกำลังหลักของพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่หลายแห่งของเราแล้วที่ยางเทียเนคิดในใจด้วยใบหน้าขมวดคิ้วไม่ว่าเขาจะคิดอย่างไรเขาก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าลอร่าเครอเดอร์และคนอื่นๆสามารถบรรลุถึงระดับสูงได้อย่างไร ที่ระดับ 120 กลุ่ม 4 คนของลอร่าได้เกินระดับเฉลี่ยของสมาชิกกองกำลังหลักของพลังต่างๆถึง 10 ระดับแล้ว Free Attribute Point ที่ผู้เล่นสามารถได้รับจาก 10 ระดับอาจไม่มีนัยสำคัญแต่ค่าสถานะที่อาวุธและอุปกรณ์มอบให้จะมีความแตกต่างกันอย่างมากสมมุติว่าพวกเขาทั้งหมดใช้อุปกรณ์ระดับเดียวกันกลุ่มของลอร่าอยู่เหนือสมาชิกกองกำลังหลักของพลังต่างๆด้วยคะแนนย่อย 2 ระดับ 2 เกรดย่อยในแง่ของคุณสมบัติพื้นฐานเพียงอย่างเดียวกลุ่ม 4 ของลอร่าเครอเดอร์จะเกินสมาชิกกองกำลังหลักของพลังต่างๆถึง 30% หรือมากกว่าความแตกต่างอย่างมากในคุณสมบัติพื้นฐานก็เพียงพอที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญธรรมดาเอาชนะผู้เชี่ยวชาญขอบเขตการปรับแต่งได้อย่างง่ายดายความแตกต่างของพลังต่อสู้ที่ได้จะยิ่งใหญ่ขึ้นเมื่อความได้เปรียบของคุณสมบัติพื้นฐานนี้อยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้า ในขณะนี้ที่ยังเทียนเนรู้สึกโชคดีที่เขาไม่ได้ย้ายไปที่ทางเข้าใต้ดินระดับที่2เป็นการส่วนตัวมิฉะนั้นแม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าเขาก็อาจจะพบกับจุดจบที่โชคร้ายไม่ต้องพูดถึงลอร่าเครเดอร์ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญ Beyond Domain Realm เป็นไปได้ยังไงเนี่ยเดดโอเมนก็ไม่เชื่อเช่นเดียวกันเมื่อเธอเห็นแสงสีม่วงทองที่ห่อหุ้มกลุ่มสีของลอร่าไว้ชั่วครู่ เธอสามารถเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่าอสุราเมอร์เซนารีอไลแอนมีข้อได้เปรียบด้านตัวเลขในผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าท้ายที่สุดมันไม่ใช่ความสำเร็จที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนหากดอกไม้แห่งบาปทั้ง7ยินดีจ่ายราคามันก็สามารถส่งผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าเข้าสู่โลกโบราณขนาดเล็กได้ ดังนั้นความจริงที่ว่าอสุรามีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้ามากขึ้นก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าซีโร่วิงเต็มใจที่จะลงทุนในโลกโบราณขนาดเล็กมากกว่าดอกไม้แห่งบาปทั้ง7แต่อะไรคือขึ้นกับระดับของพวกเขาควรจะรู้ว่าสมาชิกกองกำลังหลักของมหาอำนาจต่างๆนั้นไม่มีที่ไหนใกล้กับระดับ120ในระดับปัจจุบันพวกเขาต้องทำงานหนักและบดขยี้อย่างน้อยอีก20วันก่อนที่จะถึงระดับนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่งโดยที่มหาอำนาจต่างๆไม่รู้กลุ่มพันธมิตรอสุราเมอร์เซนารีได้สร้างช่องว่างระหว่างพวกเขา20วันแล้วในขณะนี้เดดโอเมนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกราวกับว่าวิธีการทั้งหมดที่ Flower of Seven Sin ใช้เพื่อยับยั้งการพัฒนาของอสุรานั้นไม่ใช่เรื่องตลกจุดๆอย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับชิยางเทียเนและเดดโอเมนความประหลาดใจและความตกใจที่ลิว WU เชงและกาแล็กซี่พาสซึ่งอยู่ในทีมเดียวกันกับกลุ่มของลอร่าเครเดอร์นั้นมีประสบการณ์มากกว่ามาก ถึงแม้จะไม่มีส่วนร่วมของเราซีโร่วิงก็ยังสามารถทำลายล้างกองกำลังหลักของ Flower of Seven Sin ได้อย่างง่ายดายลิว WU เชงแสดงความคิดเห็นอย่างไร้ความปราณีขณะที่เขาเฝ้าดูศพของ Void Serpent ค่อยๆหายไป ความแข็งแกร่งที่8ไม่ผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าทั้ง9คนสามารถแสดงออกมาได้เมื่อทำงานร่วมกันนั้นมากเกินกว่าความแข็งแกร่งของทีมผู้เชี่ยวชาญสูงสุด100คนแม้แต่มีติกระดับเหรียญหลอดก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าสัตว์ประหลาดที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าทั้ง9คน ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับลิว WU เชงที่จะจินตนาการว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าทั้ง9คนนี้ต่อสู้กับผู้เล่นที่ไม่มี HP แม้แต่1ล้าน ฉันรู้ใช่ไหมหากพลังเหล่านั้นที่ถอนตัวออกไปเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้พวกเขาจะทำลายการตัดสินใจของพวกเขาอย่างแน่นอนกาแล็กซี่พาสกล่าวขณะที่เขามองไปที่เอสไอเฟงซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลในเวลาเดียวกันความน่าเกรงขามที่เขารู้สึกต่อกิลที่รู้จักกันในชื่อซีโร่วิงก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขั้นต้นกาแล็กซี่พาสเลือกที่จะเข้าร่วมซีโร่วิงในฐานะสมาชิกภายนอกเท่านั้นเพราะเขาคิดว่ากิลสามารถช่วยเขาพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาต่อไปเขาไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าซีโร่วิงสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลกโบราณขนาดเล็กได้แม้ว่าความสำเร็จที่ตามมาของซีโร่วิงจะทำให้เขาเปลี่ยนใจแต่มันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น อย่างไรก็ตามตอนนี้สิ่งต่างๆแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้า 8 คน นอกจากนี้ยังมี Hidden Soul ผู้เชี่ยวชาญที่ไม่เคยไปถึงระดับ 6 แต่มีความสามารถทางเทคนิคของผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ระดับพระเจ้ากล่าวอีกนัยหนึ่งอสุรา Mercenary Alliance ปัจจุบันมีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าทั้งหมด 9 คนภายใต้การควบคุม นี่เป็นพลังที่ไม่มี5 Great Super Guild ใดในโลกโบราณขนาดย่อได้ ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าทำไมคุณถึงขอให้ฉันสนับสนุนซีโร่วิงตลอดเวลาอย่าโอยด้วยผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าจำนวนมากในอสุรา5 Great Super Guild จะไม่กล้าที่จะมีความคิดใดๆเกี่ยวกับ Abyssal Star City แม้แต่ในอนาคตซูโอยลินกล่าวด้วยความประหลาดใจเมื่อเธอมองไปที่ลอร่าเครเดอร์และอันดับพระเจ้าอื่นๆผู้เชี่ยวชาญ ก่อนหน้านี้มีเพียงไม่กี่คนที่เชื่อมั่นในอสุรา Mercenary Alliance เพราะทุกคนรู้ว่าข้อได้เปรียบของอสุราเหนือมหาอำนาจต่างๆนั้นเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวมีเพียงผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่ดึงมาจาก Shadow Zero Wing และอสุราจะตกอยู่ใต้อำนาจต่างๆอย่างรวดเร็วเมื่อผู้เล่นเริ่มถึงระดับ 120 และได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับ 4 อย่างไรก็ตามตอนนี้อสุรามีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าจำนวนมากภายใต้คำสั่งของมันแม้กระทั่งหลังจากที่ผู้เล่นของ Miniature Ancient World เข้าสู่ยุค Tier 4ผู้เชี่ยวชาญสูงสุดของมหาอำนาจต่างๆจะไม่เป็นภัยคุกคามต่ออสุรา Mercenary Alliance ในขณะเดียวกันเมื่อลินยาโอเห็นท่าทางตื่นเต้นบนใบหน้าของซูโอยาลินเธอไม่รู้ว่าเธอควรบอกเพื่อนของเธอหรือไม่ว่ามีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้ามากมายในดินแดนขุมนรกแบ่งชั้นอันที่จริงเฉพาะผู้เชี่ยวชาญใน Slumber City ก็มากเกินพอที่จะเข้าสู่โลกโบราณขนาดเล็กทั้งหมดแล้วในขณะที่ทุกคนเริ่มพูดคุยกันเอสไอเฟงเดินขึ้นไปที่ศพที่หายวับไปของ Void Serpent และมองดูสิ่งของที่ค่อยๆลงมาจากท้องฟ้า ครู่ต่อมากองของขวัญเล็กๆอันน่าตื่นตาก็ก่อตัวขึ้นต่อหน้าฉีเฟิง ในฐานะลอร์ดแห่งอาณาจักรระดับ 116 Void Serpent ให้รางวัล EXP จำนวนมากแก่ผู้เล่นที่ฆ่ามัน EXP ที่ได้รับรางวัลทำให้สมาชิก 4 คนของงกลิมเมออไหลไปถึงระดับ 121 และช่วยให้ฉีเฟิงเลื่อนจากระดับ 114 เป็นระดับ 115 ตอนนี้ฉีเฟิงได้เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมการสำหรับการเลื่อนขั้นเป็นระดับ 4 อย่างเป็นทางการแล้ว นอกจากนี้การปล้นของ Void Serpent นั้นก็น่าทึ่งมากเช่นกัน Void Serpent drop item 41 ชิ้นโดย 23 ชิ้นเป็นวัตถุดิบระดับตำนานที่ด้อยกว่าและ 15 ชิ้นเป็นหีบสมบัติที่บรรจุคริสตัลเวทมนต์หินมานาและคริสตัลเจ็ดแสงจำนวนเล็กน้อย นอกจากวัสดุและหีบสมบัติเหล่านี้แล้ว Void Serpent ยังได้ทิ้งอาวุธระดับ epic ที่น่าตื่นตาอีก 2 ชิ้นอาวุธเป็นดาบยาวและหอกและทั้งคู่ก็ปล่อยมานาที่ผันผวนอย่างทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างไรก็ตามการจ้องมองของเอสไอเฟงไม่ได้ตกอยู่ที่ 40 รายการเหล่านี้ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่รายการสุดท้ายแผ่นหนังขาดรุ่งริ่งที่ให้ความผันผวนของมานาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น